อุ้ยคุณพระคุณพระใจผมมันโดนตกไปหมดแล้วจะเก็บทรงก็คงไม่ทันละ ไม่ต้องมีแม่สื่อมาคอยชัก ใจผมก็รัก
เบาๆ ป่านนี้ยายคงหลับแล้วล่ะ พวกเองค่อยๆย่องกลับไปห้องเอง อย่าให้มีเสียงล่ะ
พี่นูรี จันอะกลัวแม่ตี
กว่าแม่เองจะตื่นนะเขาฟ้าแจ้งโอ้ยนี่เดี๋ยวน้าจะช่วยพูดให้ โนรี ระวังระวังนะ
พวกเองไม่ต้องห่วงข้า เข้าตัวรอดได้ เอ็งรีบไปเถอะ เบาเบา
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 เบาเบาใช่
เบาเบา
ยายหลับสนิทแล้วล่ะ Oh my god!
แม่ฉันมาแล้วฉันขอร้อง ฉันขอร้อง ฉันมาดี ฉัน มา ดี อุ้ย ฉันมาดี
ตะเถนยายชีตกใจหมดเลยเดี๋ยวเหอะ เขาเอาไปย่างไส้เกลียมหรอก
คุณพระเข้ามาห้องฉันได้อย่างไร
ฉันให้ลูกน้องเอากระไดมาพาดที่หน้าต่าง ฉันเลยปีนเข้ามา ป่านี้คงเอากระไดไปเก็บที่ท้ายเรือแล้ว
แล้วทำไมถึงบุกห้องของฉันคิดหวังสิ่งใด หรือว่าคุณพระกัดมัน
ใช่ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่นะ
แล้วคุณพระมาทำกระไรดึกดื่น
หล่อนเบาเสียงหน่อยนะ หากยายแถมได้ยินเข้าฉันจะโดนเล่นหนักนะ ดูท่าคุยในห้องนี้คงไม่ได้การ
คุณพระก็พูดมาสิเจ้าคะมีความใด ประชิดอีกเป็นจุกนะเจ้าคะ
ฉันมีความสำคัญจะคุยกับหล่อน
ความกระไร
ฉันจะรอหล่อน ที่ที่หล่อน ทำให้ฉันมีความสุข แต่หากหล่อนผิดคำพูด หล่อนจะถูกฟ้าผ่า และธรณีสูบ
ดึกแล้วฉันง่วงนอน ยายเขาไม่เห็นจะเป็นเรื่องใหญ่นะ คุณพระออกไปได้แล้ว
พรุ่งนี้ฉันจะรอหล่อน หากหล่อนผิดคำพูด หล่อนจะถูกฟ้าผ่าตัวดำ แลธรณีสูบ
Oh my god ไปเดี๋ยว มาทางไหน กลับทางนั้น
ไม่ต้องกลัวนะ คนอื่นเขาหลับกันหมดแล้ว
ฉันร้องนะเจ้าค่ะ
กาสุราช กาสุราช รับพระ จับไว้
ระวังนะขอรับ ระวังนะขอรับคุณพระ
มื้อเช้าเจอกัน
Good night เจ้าค่ะ
ไป